ท่านผู้ชม ผมจะปิดท้ายเรื่องที่น่าสนใจสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะ ประเด็นเมื่อวานนี้ จริงๆตอนแรกเป็นข่าวดีนะโอ้ธรรมชาติของเรานี่มันสมบูรณ์ ถึงขนาดที่ทาสแมวเห็นปุ๊บเกิดความรู้สึกกันทีเดียว มันคือเสือไฟ
ค่ะ
เพจรักษาพันธุ์สัตว์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว เขาเผยแพร่นี่เหมือนแมวส้มนะ
เป็นภาพหายากนะคะ
เสือไฟฮะ เสือไฟเนี่ยมีรายละเอียดที่น่าสนใจก็คือชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยน้องไบรท์ อ่านยากนิด นึง
Asiatic Golden Cat ค่ะ
อ่า
Asiatic Golden Cat นะคะ
อ่าจัดอยู่ในหมวดหมู่ เอ็น ที หรือใกล้ถูกคุกคามเป็นเสือ จริงๆเรียกแคทนะเนี่ย
ใช่
จะเรียกเสือหรือว่าแมว เสือไฟเป็นเสือที่มีขนาดกลางรูปร่างบึกบึนขาค่อนข้างยาวลำตัวสีเรียบมีลวดลายน้อย มีสีพื้นน้ำตาลแดงจนถึงแดงคล้ายกับเก้ง มองผ่านๆอาจจะนึกว่าเก้ง บางตัวจะมีสีดำน้ำตาลหรือเทาลักษณะเด่นมันเป็นยังไงเหรอดูหน้าสิ
บริเวณที่ใบหน้าของมันค่ะจะมีแถบสีขาวเหนือตาเห็นไหมคะแก้ม เหนือตากับแก้มเนี่ยจะมีแถบสีขาวๆอยู่แล้วหางเนี่ยจะยาวปลายหางด้านล่างจะมีสีขาวตลอด
มันหากินยังไง
หากินตอนกลางคืนและล่าเหยื่อตามลำพังบนพื้นดิน
อาหารมันคล้ายหนูเลย
ชอบหนูชอบกระต่าย
ไอ้ชอบคล้ายแมว
ค่ะอาหารที่ชอบกินคือหนู
แต่มันกินลูกเก้งนะ
กระต่ายลูกเก้งแล้วก็นกตัวเล็กๆค่ะพบว่าอาศัยอยู่ตามป่าดิบและป่าเบญจพรรณระยะเวลาในการตั้งท้องประมาณร้อยวันออกลูกแค่ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้น
อืม
เราก็เลยพบมันไม่ค่อยบ่อยนะคะน้ำหนักตัวของมันประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า กิโล
ภาพนี้เนี่ยคุณเจรวรรณคล้ายทองถ่ายเอาไว้ ท่านผู้ชม ภาพที่มันมองมานะ เห็นไหมมองมาสินี่จะให้เราดูก้นมันเพื่อ นี่นี่นี่
<laughs> นี่
แล้วสักพักย่อตัว มนุษย์มาถ่ายอะไรเหรอ นี่เนี่ยมันมีอาการแบบมนุษย์มาถ่ายอะไรฉัน
ค่ะ
อ่ะไม่มีอีก อ่ะ นี่น้องไบรท์
ค่ะ นี่ไงนี่ไง
แปลว่าเป็นสัตว์ที่หายากแล้วนะ
หาหายากค่ะหาดูยากค่ะ
ท่านผู้ชม และขนาดมันเบาหวิวเลยนะ
ใช้ประมาณสิบสองกิโลอะค่ะ
เออ